ยังยับเขายับเขาเว้ย
เพื่อมาตูดไอ้บิ๊ก
พี่น้องอีฉันสิถ่ายลงสตอรี่สิ เอา
อันเด้อ
สุขสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้
โอ้สั่นมา
อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5-6 โมงเช้าเนาะทุกคนเนาะตะเวนพร้อมขึ้นนี่เด้ มื้อนี้เขาพากันนัดกันมาตื่นแต่เช้าเด้อว่าซั่นมาเบิ่งตะเวนขึ้น บรรยากาศอยู่หลังบ้านเนาะมื้ออื่นเฮาสิแคมปิ้งบ่นี่ทุกคนซื้อเต็นท์อีสังมาเบิดเลย
มานั่งกิน
เขาดาวก็สิจัดอยู่นี่แหละ
แคมปิ้งป่า
นั่งลิ้นเนาะมื้ออื่นเนาะ
ไปเด้อคนเด้อ
ปลาดู มันคืออะไรเนี่ย
มันก็แซ่บสุดเลยแหล้วนี่
คาเคียง
โอ้สิ่งทำไมพอดี
ขออนุญาตปั่นเขากันเด้อทุกคน
สุดยอดเลย
ปั่นเข่าซื่อๆบ่
เหลื่อมตาขนาด
ให้ยายอหน่อยดิ
ปั่นเข่าบ่
ปั่นเขาซื่อ
อยู่ป่าอยู่ดงเด้
มาเด้อมาเด้อ
หามาจับผมจะเป็นเตตนุดไหมเนี่ย
เป็นวงจอเลย
มาเลยมาเลยกินตำสมน้ำกัน
ตำสม บอจอนตำสม บอจอน
เมาแล้วเป็นไปเลยนะ
บอจอนใส่ตำ
มาเลยมาเลย
มามามา
มาไหล
รีวิวรีวิว
อือหือ
อืม อืม
นั่งใจไว้
อือหือ แบบโรนินอะ
เอา เบะ โอ้ขี้มูกเพิ่นเดี๋ยวมา
เสียงอีทิป เสียงอีทิปด้าน
ขี้มูกเบะ
บอกไงเบ๊เย็บนี้แดนมากครับ
เสะ
พอดีแสบนัวๆในปาก
ตัวแซ่บกว่ากินอยู่ในเนาะ บรรยากาศมันได้
มา ส่งลังสิบเขา
มาข้างไปกินอยู่ ผู้ดอยจะบ่แซ่บบ่
บาจอนเฮ็ดแสบ
แซ่บ
มัน
เฮาว่าสิรับแล้วบ่จอน ฟื้นเฉยป่ะอุตส่าห์ปบออกมานอกเลยฟื้นเฉย เบิ่งตินี่ ว่าบรรยากาศดีเลยนี่
ไป
กินแบบตะเวนความขึ้น
มันยังออกมาลิ้นของเขานะ
หมูมันออกมาหมดเลย
หมูยังมีแต่ลูกกับหลานมันที่ว่าหมู
มันเฒ่าก็มู
ให้แน่อยู่เนาะ
อย่าดุมันวะ
ลูกสุดทำอีก
บลูกชิ้นก็แม่นบ่
มันไอ้บลูชีนมาจะอีกกัน
มาใส่เอา
อืม
กูได้ตัวด่า
หมด
ลืมตัด
คนละคน
ดูดบ่
น้องอยู่
อือหือ
ถ้าเจ๊ข้าวอยู่นี่เราถามมาเลยเป็นยังไง คือเลย
ตาม เอาคิดอ่ะ
กันเห็น
เป็นยัง
เรื่องเขาบอกบางสาวนี่ก็สิว่าไผ
ไผ
ไผฮะ เป็นผู้ใด
ว่าพุ่นใจขาวที่บอกว่า
อ๋อมันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ช่วงนั้นคันว่าพุ่นคนอื่นเนี่ย ว่าเรื่องหยัง กล่องมานำไหน
จีอ่ะบอกเดี๋ยวมาพื้นไม่
ไม่ได้ที่เจ๊ขาว สิตัดออกอยู่ อันหนึ่งลงลวดเบิด
ตัดออกอยู่
สิตัดออก
ลืมบ่เป็นหยังดอก
ข่าวหนึ่งได้ยื้อนะ
มันก็ได้
กินหอนแล้วเว้ยแล้วบูมาบ่
แต่บาวซิง
มา นี่ว่าสิมาเรียนมาเถอะ
มาเลยเจ๊ขาวกินหอน
เบ้ ขี้โมกนะเบ้เอ้ย
ป้าจิโจ
ช่วงนี้พอดีเสีย
สุดยอด
เขากินได้ที่มาเลยช่วงนั้นเป็นคนเขาเด้อ
แม่ได้
คือ
ตื่นแต่เด็กเด้
คือแบบว่าถ่า
คนเขาใช่ป่ะฮะ
แม่น
คนนี้คือเขี่ยลง
เป็นแบบดินเนาะ
คุณเสียยังปลูกยังเอาขี้แกบลงมา
น่าแซง
มาสิ อยู่นี่มีชนรับประทานนะ
ทำโฟมบ่
ก่อน้ำกอกออกเว้ย โอ้ข้างเฮือนก็จะมาอยู่แล้วเนาะ ข้างเฮือนน่ะ
ยังหึง
เขากันมาก่อดิ
กำลังตั้งเสา ดิน เฮ็ดเฮือนยามนี่ก็พอจะกระอักเลือด แต่ก็ไข่เนี่ยมันลงอย่างน้อยหนึ่ง
ใช้กำหนดรถ2 ปีได้อยู่
เดี๋ยวเงินลงอยู่แต่ราคาบ่ลงเนี่ย
สินค้าอยู่ซ้ำเก่า
เห็นเงินลงอยู่แต่ว่าราคายังคือเก่าเว้ย ยอมแล้ว
สอบ85,000คือเก่าเลย
เดี๋ยวเสียดคำใหญ่ๆเลยทุกคน
ตะกี้ปุ่นมีแต่ ต่อหนึ่ง35หนึ่ง เดี๋ยวนี้เกือบเป็นแสน
ต้นหนึ่งครับมีแต่6-7 แสน
วันนี้ต้น
ได้หลายตุ่นพอดี
เบิ้ง
คือไปรุ่นแข็งอยู่นะฮะ เป็นภาษานี้นะ
ชื่อว่าก็แข็ง มันถึกลมแล้วมาแข็ง ถึกลมถึกอายน้ำน้ำเช้า
ไหวนี่กูนั่งยากเลยนะ
ฟังเพลงมันจบใช่ไหมลมก่อน
กินยังสิน้องคิดหอดตอนน้องนิดหน่อย กินอยู่ออสแบบนี้เลย
โอ้ตะปือ
ออสเตรเลีย
ออสกา
ออสลาวัต
ลามก
หับเด้อคันหับได้แมนเอากินอีกเดี๋ยวข้าวก่อนหยุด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 ถอยออกไป ดีเยี่ยม
รับหยาด
เอาที่มึง
ระดับใหญ่
มาแล้ว
มันคือเบะ มากิมูกาด
แม่
ขี้มูกาด
สมเด็กน้อยนะขี้มูกน้อยประเด็นกันแล้ว
นี่ติ่ง
ขี้มูกาดใช่ไหม
โยมยาอย่างหนักกว่าเก่าเว้ย
หมอมันหายใจสะดวกเด้ผมอยาก
วัดละลายแห้งอันนี้แหละ
ดีแล้วมันยังออกมา คันบ่ออกมันไอเลยอยู่ลำบาก
เช่าไอมันเป็นวัดแท้
อืมให้ไปไรไกลเขา กูเบิ่งมาเฮา แท้
บักกระท่อม
นี่ไปแล้วไปแล้วจอบไปแล้วเหมือนกัน
คือค้อนของเด้อ
หาเอาหนึ่งได้ฟักได้จะหน่อย
โอ้ไอ้เฟือกคนว่า
เอามาผ่าแล้วของเขาเนี่ยครับคิดโดนผ่า
เออกูใช้ นางองแฮ
อยู่ที่นาองแหง
ซอยสีทางนี้เว้ยมันเป็นเศษ
เขาตื่นมาเขาไปเห็นเฮาไปจังได๋ นึกว่าเฮาไปใส่
คือว่าแม่นอีหยัง อยากกินอันนี้
ดวงตะเวนพึ่งจะโผล่ขึ้นขอบฟ้า
กินข้าวอยู่เนาะได้ครับได้กิน
มาเลยทุกคนมาเด้อมาเด้อ
อยากบ่อยาก
เคยมากินซอยจุ
โอเคกินตลอดเลยหัวท่านอิ่มแซ่บนัวนะ
โตลมหนาว
อดข้าวมาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ยังยับเขายับเขาเว้ย
เพื่อมาตูดไอ้บิ๊ก
พี่น้องอีสังที่ถ่ายลงสตอรี่สิ
เอา
อ๋อกับพี่น้องตัวอะไรคนตัวนี้
เอา
ยับเขายับเขาอีหยาด
อ๋อก็มันกับปั่นเขาจริง
กินแน่
แล้วก็เดมือเข้ามาแล้ว
ฮาร์ดกว่าบิ๊ก
เกือบบ่ได้กินเพี้ยน เกือบบ่มีแจว
ถาม เนี่ย
ข้าเพี้ยถึงโตลงมา
เอออย่างเขามา อย่ามันเห็นยังวะ
อย่าไว้บ่ได้เนาะ
กูเห็นอีตานะเลย แบบนี้ละเมื่อน่ะกูเห็น ไก่ อบเฟืองอยู่นะ พอแล้วเรียบร้อยปุ๊บนะ ก็กำลังนั่งจีกินข้างหนึ่งผมก็ย่างกายมาย่างกายมาคนขี้เหลาย่างกายมาแล้วก็
ขอกินได้ไหมดู
บริขอยังนะ
ย่างมาจับ
ย่างมาแล้วก็มาเข่าน้ำแบบนี้แหละเข่าน้ำแล้วก็มาหยิบกินสิจีกินจีกินเอ้ากลัว
เนี่ยเป็นเนี่ยเนาะ
ตะหัวขนาด
ตายคลิปลงได้แล้วเหรอ
สอดฟิว
แล้ว ก็กินเลยนะแล้วก็แบบ บริไฟเอื้อนนะ
กระล่มกระเป๋าน้ำมึงอยู่บ่
บริล้มมีหยัง
ทีเนี่ยเนี่ยเหอะ
มึนมึน
เมื่อคืนเฮือนคือกันไม่บอกกูหลายพี่น้อง ย่างมาย่างมาย่างมา เขาหนึ่งเขาไปนั่ง โหกำนักเพราะไอ้ขอไอ้ติ่งผู้ขี้เหลา
ดีได้คอยบ่ปาดเนาะ
ขอได้คำหนึ่งเด้อว่ะ มันก็ใส่คำใหญ่เลยปั่นเขามา
เรียบร้อย ใครจะบอกพี่น้องทางไหนเนาะ
แซ่บบ่อยากมันคือว่าอยากแท้ ส่วนเราเอาซื้อซี้นให้มันจัก20 โลมันกินมันอิ่มบ่ว่ามาอิ่มนี่บ่วะ มันบ่ขึ้นเบะ
เต็มบี
หือ อุ้ยขี้ออกนั่นเห็นบ่
เบิ่ง คือเขารับแจกเดียว
โอ้ดินตัวนั้นมันเขาซื้อเอาเลยฮะ น้ำหัวนะ ดินตัวข้างเฮือนนี่ ว่าสิซื้อเอาอยู่แต่ว่าเขาขายแพงหลาย 500,000พู้น
แฮ่งเท่ขึ้นเท่ขึ้น
ข้างหลังหั่นเดียว 350,000
บุ
นักมันหนาเลย
ซื้อหา40 ล้านเด้
มัน10 คูณ 20ซื่อๆที่บอกซั่นนี่ ข้างล่างบ้านนี่
เงามาแต่นี่ชุดหลังมา
เอาเงียมาเว้ย
เอออยู่ในนั่นมันไปเอาอยู่ใน
บอใครบอลมมันพัดมาทางนี้
มาจะได้กินอย่าง
ลูกก็บอกเล่าอย่างนี้
มันมือมากินมามานะ
โทรบอกไป
มึงรู้บอกเอาขี้เหงื่อมา เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเนาะเอามาถมบ่
โทรบอกเลาเอาขี้เหงื่อมา
เอามาสั่งบรรยากาศ
ไอ้ลูกบอกเดียว
ไปที่เนี่ยกับพี่มาเลย
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อุ้ย มาอีดีเฮ็ดจังได
บอกคือไง
อ๋อนี่เอิ้นแบบผิดคนแล้วเด้ เอิ้นผิดกลุ่มแล้ว
ว่าซอยจูไปเขาแบบแดนมาก วันนี้ข่าวเศร้า
กูเห็นตะกี้ไปกินตำส้ม ไปนั่งกินตำส้มกับผู้สาว แต่ข้าวเฮียน รถดูดขี้ก็ไปนั่งกินตำส้มนำแต่ว่าพวกมันดูดขี้มาใหม่ๆนั่งกินอยู่นะหามึง
พักด้วยเนาะ
อันบ่มีเมียแล้วก็กินยา ทันสมัยแน่เลยเนี่ย คันคืออยู่อเมริกาน่ะบ่มีคนเลย
มันหิวขึ้นเอง
มีคนครับ
มันหิวท้องเอง
มีคนครับ
มันมีมือถอก
โอ้เจ้าก็เบิ่งบ่เจ้าเนาะเบ้เนาะ
ทีนี้เขาจะวางไว้ทางข้างมันก็ขี่ไปมันก็ปุ๊บเขามันก็ถอกปุ๊บแล้วก็ปงลงเข้าไป กินข้าวเด้อ เนาะเอิ้นสลิงบ่ โบลิงชุดดำมันบ่ เอาเหลือตอนนี้มีไฟซอยคือเอาเบะโอ้ยขี้มูกขนาดเบะเอ้ย
ซอยบ่
อ้าว
หรือว่าปลาไว้
สองคนนั่นเด้
ให้ลิงเลย
กินเลยนะสิปลาไปยัง
ลิงกับดอนเลย
ฮะ
ลิงกับดอน
กินสิกินหมดนี่ก็เอาให้กูกินจ้ะเนี่ยกูสิกินอ่ะ
ไม่กินใช่ไหม อาจารย์ดอนเขาจะกินตอนสัก
บ่กินเนี่ยกูบ่กิน
อิ่มแล้ว กินเอาเลยนะ
เอาไปไว้ให้เขาจ้ะ
สินตุ้ยสะดังมันด้วย
กินเหลือของอย่างฮะ
ตุ้ยสะดังมันเบะแน่นะแก้วนะ
ฉันก็ อ้ายคือบ่ดินมุกนี่ฉันก็ซอยเลยแล้วก็ป้าไปให้เขาฉันก็ซอยเลยป้าไปให้เขา น้องยิ้มแล้ว
เอาอีหยังอันนี้คือเป็นงะอีหยัดยับเข้ามายับเข้ามาเลย
เบิ้ง
อันมันบ่มีน้ำมูกมันสิไอ
เบิ้ง
วัดมันบ่เปื่อย
นี่ญาติ
ตายเดียวคน
นี่นี่นี่
เมียนตัวใหญ่บ่ได้
นี่
เป็นไข้หวัดไปวันนี้บ่ไอ
มันสิกิน
นี่นะกูเอาสิให้กูตอนหนาก็เนี่ยเขาบ่กินดอกยาเด้
มาบ้านนอกเนาะ เขานี่เป็นปั้นใช่ก็หยำกินหยำกิน เอาที่ของหวานต่อที่เป็นเฮากัน
เอาแจ้นอีกบ่
นี่ล้างอันนี้เลย
เอาอีกบ่
หมดใส่ปากเลยเด้ออันนี้เลย
แจ้นบ่
ของแดงนั่น
แบนบ่นี่
มันเป็นพันธุ์ของมันหรือว่าเขาตั้งผสมให้มันเป็นเหลืองวะทุกคนเคยเห็นบังโม่บ่
อะไรวะ นี่บ่
อเมริกา
เราสิกินทางยาวหรือทางสั้น
คือว่าเขาผสมเองเพื่อให้มันเป็นมันเหลือง
สร้างยาวเนาะชีวิตพามันจังยาวไกล
น่าจะผสม
อ่ะคือไปเลยบ่เอาเงินบ่
เอาแล้วลิงไงล่ะ
เอาแล้ว
จบเด็กของหวานต่อเนาะ กาบมันบางเนาะ ตึบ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 เลยนะคนละอันเลยก็ได้ออกไป
แม่น้องบ่ค่อยอยากให้กินเด้หมากอันนี้
ดีละ
กินแล้วมันสิ <laughs> เอ้าอ้ายคือว่าดีแล้ว
มันสิแซ่บ
<laughs> อ้ายคือ
เดี๋ยวมันสิบ่พอกัน
ฆ่าน้องแนวนี้
มันกินหมูต้องมาเอาทางกลางนะมันเสียโป
เรียบร้อย
หมูเหลืองเลยทุกคนเออน้องหมู
เยี่ยม
ได้ก็ได้
อือฮึ
เป็นไง
หมูน้ำผึ้ง
สุขสันต์วันเกิดบ่าวายเลยมึง
สมราคามันอยู่เนาะมันเกิดบ่ว่า
เบาไปเด้อ
ตั้งแคมป์นะว่าแล้วก็ปะไว้นี่เลย มันมีเบียงอะไรบ่เนี่ย
จังแคม
พอดีแล้ว
ต่างปลาไว้กูว่าวิทย์มือแรกอยู่บ่
บ่ฮอด บ่ฮอด10 นาทีนะบ่ฮอด10 นาทีนะหาย
แสดงเขาเอา
อืม
เนอะ เขามีไม้อยู่นี่ นี่เขาดังไฟใส่คุมตัวนี้มาแรงนี่ มาหานี่
นี่
นี่ไม้ก็เต็มอยู่ ดังเช่นนี้เขาก็ตั้งอยู่นี้นี่ โอ้ดินเลยเพียงพอดีม่วนเลยนะนี่เขาดาวนี่อยากจะบ้าเลย
จะบ้า อย่าเพิ่งบ้า
เพียงน้อยแอหาหน่วย
เขาคือเขาดาว เขาคือบ่อยเขาคือบ่ดาวเอง
เขาบ่มักเลย
กันหน่อยลำลำ
โอ้ว่าสิถ่ายรูปไอเล่แล้วว่าถ่ายรูปดิน เด้อไอเล่เอ้ยลีน่า ดินคันเอ้ยสิซื้อนะเฝ้าติดต่อมาให้ไวเพราะว่าทั้งขางนี่เขาขายแล้ว นี่เห็นบ่ ดินแต่นี่ สุดนั่น ได้ดินตัวนี้ก็สิเฮ็ด น้องเลยนะอยู่นี่นะ ขุดน้องใส่ไก่นั่นนี่เลย บ๊ายบายนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อแลงเนาะถ้าเบิ่งเฮาสิ ตั้งแคมป์อยู่นี่เด้อทุกคนนี่แถวนี้ก็ได้ม่วนเบิดนี่ บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะโอเค let's go.